ครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม ตอนนี้อยู่ในช่องลงท่งอีสานครับ มื้อนี้เหมือนเดิมครับพี่น้องพาพี่น้องพาพี่น้องมายามตรง รอบเช้าครับผม อากาศมื้อนี้เป็นสีร่มๆนะครับผมร่มๆเย็นๆหนาวๆก็ทุกมื้อเลยครับ ครับน้ำก็เริ่มบกไปหลายก็เก่าแล้วครับผม เป็นเงียบๆครับมื้อนี้เป็นมื้อที่ มื้อที่เท่าไหร่มื้อที่สี่ที่ห้าแล้วครับที่เราใส่โอ้มีอยู่พี่น้องนี่ครับ มีปลาคออยู่ครับผมมื้อนี้ แต่ผมไล่มันเข้าน้ำเริ่มลดหลายแล้วครับผม จากที่ผมใส่น้ำเต็มนี่เลยเด้ มื้อนี้ไหนเป็นมื้อที่ห้าครับที่เขาใส่ไว้เนาะ เขาจะใส่พุ่นล่ะครับจะว่าเกี่ยวเขาพุ่นล่ะครับ อืมนี่ครับพวกนึงมันบ่ทันได้เข้าไปอยู่ครับนี่ ต้องไล่มันเข้าไปก่อนเด้อน้อง เอามาเบิ่งผลงานปลามื้อนี้เฮาครับ อุ้ย เหมือนมิดๆเด้อครับแต่ว่า น่าจะมีอยู่ครับ ไล่ปลาก่อนนะพี่น้องอู้ อู้อู้ โอ้โหแตกสวดอยู่ครับแตกสวดเลย โอ้โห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 โทษนะครับ สวดเลยครับ ครับเดี๋ยว เข้าไปเบิ่งกันครับผลงานเนาะเดี๋ยวผมเอามาเทเบิ่งครับครับ ครับผมเดี๋ยวเขาไล่ปลากันก่อนครับ ตอนปลาให้มันมามันเม็ดนะพี่น้อง แบบหัวหัวนี่ก็มีเด้อ ผมยังค้ำถืออยู่ปลาเข็งครับ มันขึ้นไปอยู่หัวหัวนะเอ๊ะเนี่ยปากผมละเอ๊ะเนี่ย คือบ่ลงเนาะนี่ ติด ติดขีบมันครับปลาเข็ง อืมเหมือนจะบ่มีเลยครับแต่ว่าก็ได้อยู่นะ ว่าโอเคเลยครับ ช่วงแรกว่าหันกะ มายามไปบ่ได้ทายนะครับมันได้ บ่หลายครับปลาเข็งประมาณห้าโตครับผม ได้นิดเดียวเนาะ นี่ ช่วงนี้เขาตอนเช้าครับแต่ว่าช่วงที่ผมใส่แรกๆอะ ยามเช้าบ่ค่อยติดเด้พี่น้องติดยามเว็นครับมันลมเนาะ ครับผม ผลงานครับผม อืม หมู่บ้านนี่โอเคเลยครับหมู่บ้านนี่หลายหลายแฮง ยังว่าท่านนี่เบิดอยู่เดะครับนี่ เสียละ ลอยไปแล้ว นี่หนึ่งตัว ตัวหนึ่ง เอาไว้ก่อนก็ได้ครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปยามแลงเนาะ อู้ น้อง ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่เดะครับนี่ นะครับนี่ หลายเติบอยู่เดะครับ อืม ปลาไหลน้อย สี่ตัวครับ มีปลาดุกนานำเด้อพี่น้อง โอ้ เห็นไหม ปลาดุกนา เริ่มเข้าแล้วครับ มีดุกน้อยสองตัวครับ นี่พี่น้องมึง ปลาข่อ ข่อใหม่มีแต่ตัวอ้วนๆครับผม อากาศเริ่มเย็นครับผม ดังกะอัน เออ นี่ปลาดุกเริ่มลงแล้วครับ น้ำลดเนาะ ผมนึกว่านาผมสิบ่มีปลาดุก บ่ได้ปลาดุกจักตัวเลยครับ ที่ใส่เนาะพี่น้อง มีปลาข่ออยู่สี่ห้าตัวครับผม ปลาเข็งก็น่าจะสี่สิบได้อยู่ หรือว่ายี่สิบประมาณนี้ครับ ปลาไหลสี่ตัวครับ ปลาดุกน้อยสาม ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง กันคลิปหน้าครับผมว่าจะพาไปหาหยังก็สิมียามต่งกับไส่แงบครับ ช่วงนี้ครับ เบ็ดยังบ่ทันได้ใส่เนาะพี่น้อง หนูก็ ช่วงนี้พักอยู่ครับ บ่มีฮอยครับผม ครับผมก็จะมีอยู่ ประมาณนี้ครับก็สิหากินไปเรื่อยๆครับ ตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะได้ใส่ลั่นอยู่ครับ อีกจักหน่อยครับผม เดี๋ยว รอสักครู่นะครับ เริ่มเก็บขี้เดียนแล้วครับขี้เดียนกำลังออก ครับผม ตอนเริ่มที่นี่ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ